ปิดท้ายข่าวของเราในวันนี้นะครับหลินจื้ออิงนะฮะเราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าเขาขับรถแล้วก็ไปชนตัว barrier ตรงกลางทางนะครับล่าสุดนี้อัปเดตอาการหน่อยนะครับเห็นว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วด้วยฮะ
ครับ
สื่อบันเทิงจีนนะฮะรายงานอัปเดตล่าสุดหลังจากที่มีข่าวว่าหลินจื้ออิงดาราศิลปินนักแข่งรถวัย 48 ปีจากไต้หวันนะฮะออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณสัก1เดือนนิดๆนะครับก็เขามีการผ่าตัดใส่เหล็กดามแขนแล้วก็แก้ไขบริเวณกระดูกใบหน้าด้วย ล่าสุดมีคลิปอัปเดตนะครับทางโซเชียลมีเดียของหลินจื้ออิง เขาเนี่ยได้โพสต์นามตัวเองเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุนะครับบอกว่าผมขอขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยนะครับตอนนี้ผมมาพักฟื้นที่บ้านแล้วหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไม่กี่วันก่อนขอขอบคุณพลเมืองดีรวมถึงพยาบาลทุกคนที่ช่วยเหลือดูแลผมแล้วก็ลูกชายการผ่าตัดของผมผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ก็ยังคงต้องใช้เวลาพักฟื้นผมหวังว่าแฟนๆจะไม่หลงเชื่อข่าวลือที่เกินเลยไปจากความเป็นจริงหลังจากนี้ผมจะพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเพื่อจะกลับมาทำงานและพบทุกคนได้โดยเร็วครับพูดถึงเรื่องของข่าวลือนะฮะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเขาควรต้องรับประทานอาหารทางสายยางซึ่งสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าเขาต้องผ่าตัดกระดูกบนใบหน้าใหม่ก็เลยทำให้ไม่สามารถทานอาหารได้ด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันนี้โอเคแล้วคือสามารถทานได้แล้วนะครับยังไงก็ขอให้หายไวๆนะครับ ตอนนั้นถ้าเกิดเราจำกันได้เนาะพอชนปุ๊บไฟก็ลุกท่วมเลยนะฮะสุดท้ายก็โอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับผม